ครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเดิมน้องพูนทรัพย์ลักกี้นะครับ วันนี้อยู่วันวันนี้เราอยู่ในวัดป่าแจงนะครับ เราเราจะพามาดูหนุ่มหล่อกันนะครับ เสาห้านั่นเอง
ค่ะ มาพบกับช้างหล่อนะคะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ลูกสวัสดีครับนะครับ
มาพบกับเรานะคะ
ครับสวัสดีครับเสียง ยกความหมดดิ
ควานนี่ชื่ออะไรนี่ควาน
ถ่ายเสาห้าครับผม
น้องเสาห้านะคะ
ครับผม
อยู่ใกล้ๆกันค่ะ
น้องเสาห้า
เดี๋ยวมาดูความหล่อของเขานะคะ ไหนมีความสามารถตรงไหนมั่งพี่ควานได้ข่าวว่า
มีจะ ก็ พอมีบ้างครับผม แบบนี้
ตรงนี้มันไม่ได้อันนี้นะมันมืดอยู่นิดนึง ตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับผม จะนวดจะ ยกล้อยกล้อไม่
ไม่ให้เขาสวัสดีสวยๆก็พอ ฝากช่องน้องพูนทรัพย์ด้วยนะคะ
ครับสวัสดีครับ สวยครับ
มาดูช้างแสนรู้นะคะ
ดูหน่อยครับเสียงด้วย
อนาคตไกลค่ะ น้องเสาห้านะคะ ดูงาก็รู้ งาสวยมากเลยค่ะ
งานใหญ่ครับผม
ควานควานก็หล่อนะคะ รู้สึกว่าจะพูดเก่งมาก เอฟ ซี ติดหลายท่านเลย
ตื่นเลย
<laughs>
ไอ้แต่ตอนนี้แต่กี้
วันนี้ก็มาอยู่วัดด้วยกันนะคะ ช้างตกงานเหมือนกัน วันนี้จะไปไหนนี่พี่ควาน
ก็อาบน้ำครับผม
กลับบ้านไหม
กลับวันนี้กลับบ้านครับผม
เสาห้าจะอยู่วัดหลายวันแล้วนะคะเนี่ย
อยู่วัดหลายวันแล้วครับพอดีปลูกหญ้าด้วยครับ ปลูกหญ้ากำลังเสร็จครับ
ควานดูหลายตัวอย่างนี้เลยค่ะ ก็ต้องเอามาไว้วัดมั่ง
ครับผม
เป็นเด็กวัด เดี๋ยวเรามาดูช้าง หลายตัวอีกนะคะ ที่ว่ามาวัดด้วยกัน ขอบคุณค่ะน้องเสาห้านะคะ
ขอบคุณครับก่อนครับ
ค่ะ
ตัดไว้ที่กันเบียร์จำจันไว้
อันนี้ อันนี้สมหญิงนะคะ นิ่งเลยสมหญิง
ให้ให้เปลี่ยนจะมือเด้อ ให้ได้เปลี่ยนจะมือเจียงให้แล้ว
อันนี้น้องสมหญิงเรานะคะ ก็มาวัดด้วยเหมือนกัน วันนี้ช้างเยอะนะคะ ที่วัด น้องกายช้างเยอะไหมวันนี้
เยอะครับ
อืมวันนี้ช้างมา ช้างตกงานมาเยอะนะคะ เป็นวันหยุด ก็เลยมาเล่นกัน มาพบเพื่อนด้วยล่ะค่ะ มามาดูน้องพูนทรัพย์กัน เดี๋ยวไปดูน้องสายฝน อันนี้น้องพูนทรัพย์นะคะ สาวตาโต เป็นไงมั่ง เจอเพื่อนเยอะเป็นไงมั่ง สนุกไหมในวัด ดูทำเป็นงอน มาทางนี้เร็วๆ เดี๋ยวนี้แม่สั่งให้สวัสดีไม่ค่อยทำตามนะคะเนี่ย เพราะไม่ค่อยได้กินของอร่อย ไม่ค่อยได้ซื้อกล้วยมาให้เขากิน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้กินกล้วยนะลูก คุณปูเป้ส่งเงินมาให้ซื้อกล้วยให้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอากล้วยมาป้อนให้น้อง เพราะวันนี้ยังไม่ได้ไปซื้อ ถัดจากนี้เดี๋ยวไปดูน้องสายฝนกัน มองเห็นผมตั้งมาแต่ไกลนะคะ น้องสายฝน สายฝน จับมือหน่อย จับมือหน่อย น้องกายเอาส้มให้กินหน่อย ส้มมาป้อนน้องสายฝนหน่อย ไหนไปอยู่ใกล้ๆดิ อืม อืม มาอยู่ใกล้ๆน้อง มาดู กล้าจับหูไหม ไหนกล้าจับหูไหม ดูผมตั้งนะคะ หนาวหรือเปล่านี่ ทำไมผมตั้งจังเลยนี่ สายฝน ดูแม่เขานะคะ จะห่วง อืม ทางนู้นก็จะเป็นปุ้มปุ้ยนะคะ น้องปุ้มปุ้ย แล้วก็แม่ทองใบ วันนี้ที่วัดป่าคึกคักกันใหญ่เลย คึกคักแต่ช้างนะคะ ช้างมาเยอะ แต่ไม่ค่อยมีแขกมาเท่าไหร่ อันนี้ก็น้องวันใหม่กันค่ะ สีดอทองคูณนะคะ ในนี้มีหนุ่มตัวเดียวใช่ไหมนี่ มีสีดอทองคูณ โอ้ แล้วก็น้องขวัญเงินด้วย มีหนุ่มสองตัว สองเชือก แล้วก็จะเป็นน้องปุ้มปุ้ย โอ้โห ยืนไขว่คว้ากันอย่างสนุกเลย สายฝน น้องกายมาจับมือดิ น่ะ ดึงขาน้องกายแล้ว น่ารักเปล่า อยากได้อย่างนี้ไหม ไม่ชนหรอก ดูผมตั้งอ่ะ ถักผมให้น้องหน่อย กอดดิ กอดยังไงลูก <laughs> <laughs> น่ารักไหมน้องกาย อยากได้อย่างนี้ไหม ตัวเล็กๆอ่ะ
อยากครับ
ฮะ
อยากครับ
ไหนมาจับดูซิ จับกล้าจับไหม
พากร
ไหนสวัสดี เอฟ ซี ก่อนเร็ว เร็วๆจะได้กินกล้วยแล้วเร็ว
พากร
ข้าก่อนสวยๆข้าก่อนสวัสดีก่อน
พากรเร็วพากร พากร
สวัสดีก่อนข้าก่อน ข้าก่อนเร็ว ข้าก่อน เสียงด้วย เสียง เห็นไหม เร็วเร็วเร็ว
พากร
พาก่อน
เร็วสวัสดีก่อนเร็ว เอาให้เขากินก่อนกายให้เขากินก่อน เร็วให้กินก่อน อืม กินหมดแล้วให้สวัสดี ถ้าไม่สวัสดีไม่ต้องให้เด้อ นั่น
จะไปยีบอยโตยีบอยแม่มาเจ้าไอ้ก่อนมา
พากร พากร
แมลงไม่เออ
แม่น
ก็ตะโลกนับบัดมาตายจูแล้ว
พากร
โอ้นอนฟรีนะ
เพราะอาเจียงอาจูเด้อตั้งคุยตั้งโตเรื่องโตจีจีโดงานชางเด้อ
พากร พากร
อืมอืม
แม่บอยตัวนะ
แม่นกูไป
จีบนากันไปนะเองงานฉาก
พูดนะเด้อ อืม ค่อยขาดตลาดนะคะ ช่วงนี้
พากร
เห็นแม่สายฝนพูด
พากร พากรเร็ว
ใกล้จะงานช้างแล้วก็ต้องหาซื้อเสบียง
พากร
พาก่อนสล็อต
ไว้ สล็อตเราช้ามาก น้องกายให้สวัสดีสิ ข้าก่อนเร็ว ข้าก่อน
ขนาดจะจะยก
ข้าก่อน
งวงขึ้นยังแบบ
แค่นั้นแหละน้องกายได้แค่นั้น สงสัยเขาเหนื่อย
ไอไอไปดึงวอลละอะไร
อืม นิ่งเกิน นิ่งจนจะหลับอยู่แล้ว
โอบก็ไปดึงโอบนะ
อันนี้แม่ แม่น้องสายฝนนะคะ
จับมือหน่อยไม่ชอบกันเหรอ
ดูทำท่า
จับมือหน่อยแล้ว
เขารู้ด้วยนะว่ามีของกินไม่มีของกิน
โอ้ยหนอ
เจ้าเล่ห์ขนาดนี้ยังว่า อืม
ช้างสล็อต
<laughs>
เคี้ยวก็ช้าเดินก็ช้า
อืม
ช้าหรือว่าขี้เกียจ
เป็นนิสัยนะ เหมือนกับจะแกล้งอ่ะ เอาจริงๆนี่รวดเร็วนะนี่ ดูตาดิ ดูตาเจ้าเล่ห์
ไอ้ดึงโอบสิเอาไปโอบเลยนะ
กอด กอดยกขึ้นนะ ทำเป็นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้ลืม แต่ต้องแบบว่าต้องฝึกใหม่อย่างนี้นะ
อ่อนในหัว
อืม
ความสามารถมีนะคะแต่ไม่แสดง
ควานไม่ถึง อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับควานล้วนๆ <laughs> ใช่ไหมคุณพ่อ ควานไม่ถึงจริงๆ ถ่ายกูนะอาคันน่ะ อาคันฝึกน่ะนะไอ้วัวบุญจึง เออมาฮะ
ไม่ไปวะไหม
เออ
ในลงโหวตไหมเอ่ย มันยุ่งยากในโทรศัพท์อยู่นั่นไง
วันนี้เราลาไปกับบรรยากาศช้างตกงานที่วัดป่ากันนะคะ คึกคักน่าดูเลยชาวช้างของเรา แต่ไม่มีแขก เงียบกริบวันนี้ ได้คนละเที่ยวนะคะ วันนี้ช้างเยอะ ลาคลิปไปกับความน่ารักของน้องพูนทรัพย์นะคะ ขอให้ผู้ติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่า ติดตามแล้วก็เข้ามาดูช่องน้องเยอะๆนะคะ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปกันเรื่อยๆค่ะ
จ่าระบบไหม
ขอบคุณ เอฟ ซี ใจดีทุกท่านนะคะ ที่ส่งค่ากล้วย มาให้น้องพูนทรัพย์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ น้องกายสวัสดีค่ะ ลาคลิปไปก่อนนะคะ